ภูเก็ต บิ๊กน้อยนำทีม ศรชล.ภาค 3 และทัพเรือภาค 3 ลงพื้นที่เมืองเก่าภูเก็ต ช่วยฟื้นฟูหลังน้ำลด พลเรือโทอาภากร อยู่คงแก้ว ผู้อำนวยการศรชล.ภาค 3 ผู้บัญชาการทัพเรือภาค 3 ระดมกำลังพล ศรชล.ภาค 3 และทัพเรือภาค 3 เข้าทำการช่วยเหลือประชาชนพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต เร่งฟื้นฟูสภาพเมืองเก่าแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ จากสถานการณ์น้ำท่วมฉับพลันพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต เมื่อช่วงเช้ามืดของวันที่ 16 ตุลาคม 2565 ที่ผ่านมา ทำให้ได้รับความเสียหายเป็นวงกว้าง พื้นที่ดังกล่าวเป็นพื้นที่เมืองเก่า ตัวอาคารเป็นสถาปัตยกรรมชิโนโปรตุกีสที่มีความสวยงาม เป็นพื้นที่สำคัญทางเศรษฐกิจ เป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ศรชล.ภาค 3 ได้ติดตามสถานการณ์มาโดยตลอดจนกระทั่งเวลาเที่ยงคืนของวันที่ 16 ตุลาคม 2565 ทางจังหวัดภูเก็ตได้ประกาศเชิญชวนทุกภาคส่วนร่วมกันช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่น้ำท่วมดังกล่าว โดยให้พร้อมณ ลานมังกร อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต ในวันที่ 17 ตุลาคม 2565 เวลา 9 นาฬิกา ในการนี้พลเรือโทอาภากร อยู่คงแก้ว ผู้อำนวยการศรชล.ภาค 3 ผู้บัญชาการทัพเรือภาค 3 พร้อมด้วยพลเรือตรียุทธกิจ วงจันทร์ และนาวาเอกกฤษ เคลือบมาศ รองผู้อำนวยการศรชลจังหวัดภูเก็ต นำกำลังพลกว่า 40 นายเข้าร่วมกับทางจังหวัดภูเก็ต ช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์น้ำท่วมครั้งนี้ เช่น ช่วยยกของจัดเก็บเข้าที่ ช่วยทำความสะอาดร้านค้าและสถานที่ต่างๆ ช่วยเก็บรวบรวมสิ่งของที่เสียหายจากน้ำท่วม ใช้ประโยชน์ไม่ได้ไปทิ้ง เพื่อฟื้นฟูพื้นที่ให้สามารถรับนักท่องเที่ยวได้ตามปกติ ซึ่งในขณะที่กำลังปฏิบัติงานอยู่นั้น จะพบเห็นนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ เข้ามาเดินชมและถ่ายรูปบริเวณเมืองเก่าอย่างไม่ขาดสาย ในระหว่างที่ทีมงานกำลังช่วยเหลือประชาชนอยู่นั้น ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ดังกล่าวมาเป็นเวลานานกล่าวว่าอาศัยอยู่ที่นี่มา 50 กว่าปี ยังไม่เคยเกิดเหตุการณ์น้ำท่วมแบบนี้มาก่อน ถือว่าน้ำท่วมครั้งนี้เป็นครั้งแรกในรอบ 50 ปี news24 นิตยาแสงมณี ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน